โยชาพี่
ทานเดี๋ยวไอ้จุก
ครับน้อง
ผมเห็นพี่เนี่ยบิณฑบาตตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยตอนนี้
ฮะ
มาล้อหลอกมึงโอชา
พี่พอจะมีแบบ
มาล้อหลอก
ล้อหลอกใช่ป่ะ
ไม่มาล้อหลอก
ไม่พี่ไม่ได้ไม่พี่
ร้องเพลงลุงตู่ให้พี่ฟังเร็ว
ไม่ผมร้องได้แต่ว่าพี่โอนให้ผมก่อนว่าไอ้กุ้ยบอล
เร็วร้องก่อน
มันในนี่ผมแล้วนะเลิงเตอเลิงเตออยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยต่างชาติ
อยู่ครับอยู่
ไม่มีอะไร
เราไม่หน่อยเพื่อนอุ้ม
ถามมาเฉย
อุ้มอะไรเพื่อนเขาไปอุ้มการเพื่อนอ่ะ อุ้มอะไรเพื่อนอ่ะ
ผมจะถามว่า
เพื่อนเตะ
ที่ให้อ่ะนอกจากวัวมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ตอนแรก
อุ้มอะไรกินข้าวอะไรมึงกินข้าวอะไร
นี่ผมไม่แน่ใจเลยครับ
เฮ้ยกินหลู
กินกับผัดกะเพราแล้วก็ไข่ดาวยังมะตูม
วะ กูยังกินในนี่อยู่เลยมาม่าผัดไข่เค็มอยู่เลยมึงกินหลูไง
โอเคเพื่อน แล้วนายเป็นไรเหรอเพื่อนนายเดินท่านั้นทำไมอ่ะ
เด็บแดกกันดิเฮียดูคุยมึงทั้งวันเนี่ยไอ้สัตว์ไม่ได้ไปไหนเลย
ว่านายแบบนี่ไงเป็น โทษเพื่อน
มึงบอกไปใส่หนวดมึงไม่ใส่หนวดสักทีอะ
รู้รอเพื่อนนายพาไปเนี่ย
รถมันเต็มมึงมีรถมึงไหมเนี่ยรถมันเต็มมึงต้องมีรถ
ไม่ไปแล้วไม่เป็นไรไม่ไปไม่ไปก็ได้
เออแล้วมึง unfriend นะกู unfriend มึงนะถ้ามึงไม่ไปอ่ะ unfriend มึงนะ เฮ้ยเทอร์ลอตนี่ไง เทอร์ลอตใครวะ
กี่เพลงดีฮะ โอ้ขอบคุณมาก
สวัสดีครับพี่มินนายสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มึงอย่าฟอร์มรู้จักเขาเยอะได้ปะ
วันนั้นฉันไม่วูวา
เขารู้จักกูแต่กูไม่รู้ตอนนี้เขารู้จักกูไหมเพื่อน
มึงรู้จักเขาไหมมึงรู้จักเขาไหม
รู้จัก
รู้จักเขาได้ไง
รู้จักดิ
แล้วมึงรู้จักเขาได้ไง
แม่ของน้องกู
น้องมึงคือใคร
วุ่นวาย
แล้ววุ่นวายอยู่ไหนตอนเนี้ย
ผมไม่รู้กูไม่ใช่มัน
มึงอะวุ่นวายแล้วตอนเนี้ยมึงอะไม่วุ่นน้องมึงอะไม่วุ่นวายแต่มึงอะวุ่นวายแล้วตอนเนี้ย
คุณนะ
ไม่มึงน้องมึงชื่ออะไรวุ่นวาย แล้วมึงชื่ออะไร
ไม่บอก
มึงชื่ออะไรตอนแรกที่มึงบอกว่ากูหน้าโรงพยาบาล
นานิโนนานิโนนะ
อ่ะแล้วมันไม่เหมือนกันเลยชื่อมันต้องเหมือนกันเนี่ยชื่อพี่น้องอ่ะ
มัน น้องคนละพ่อกับแม่
คนละพ่อกับแม่ น้องบุญธรรมเหรอ แล้วพ่อมึงไปไหนอ่ะพ่อมึงอ่ะ
ไม่มีพ่อกับแม่
อ้าว ไม่มีพ่อเหรอ
ไม่มีแม่
เอ้าไม่มีพ่อเหรอ เอ้าไม่มีแม่เหรอ เอ้า ทำไมอ่ะ
จะล้อว่างั้นล้อเขาไปล้อ
ล้ออะไรแกล้ออะไรกูเอ้ากูถามว่ามึงไม่พ่อเหรอ
เราเจอไก่ชนแล้ว
การที่ไม่มีพ่อ
รอนวดน้องนวด หนวดแจ็คหนวดแจ็ค
ไอ้นี่
พี่มีอะไรจะคุยเรื่องธุรกิจพี่มีอะไรจะคุยธุรกิจ
จบมาไปไอ้นี่นะแล้วแกมีเหรอไม่มีกูก็มาพ่อแม่เหมือนกันไม่มีได้เดี๋ยวมานึงผมไปห้องน้ำ
500แล้วกันนะ พี่ว่าเราเปิดเพลงชาวนากับงูเห่าฟังมันไม่ดูมีประโยชน์กว่าวะ ดูเข้ากับ
ว่าไงพี่
สรุปจะเอาไหมธุรกิจอะรับรองว่า ถ้าเองสนใจร่วมงานคืนนี้ได้ไม่ต่ำกว่า 5M
งั้นห้ามบอกไดมอนด์เฮดนะว่านันนิโนอยู่นี่
โหครับ
บัง
มีใครสนใจรถ แป๊บนึงนะขายรถตู้ครับรถตู้สีก้าวไกลทะเบียน999ครับ500,000ใครเอาไหม ไหนเอาไหมไหน
เอาอะไรพี่อ่ะ
นี่ไงรถตู้ทะเบียนตอง9 4 9ไกลขาย500,000พอ
เฮ้ยพี่เก็บไว้เถอะ
ผมกดซื้อวันเลือกตั้งอ่ะแล้วมันมา999อ่ะ
ฟังเพลงชาวนางูเห่าไหมพี่เปิดให้ฟัง
มาผมไปหุงข้าวมาแล้ว กูไปหุงข้าวไอ้เหี้ย
นี้ร้องในน้ำเหรอวะ
จุกเอาครับคืออะไรอ่ะเอาอะไรอ่ะ
มี
สวัสดีครับสวัสดีครับไม่น้องมาแล้ว
โอเค ไม่มีอะไรพี่
พี่โอชาพี่โอชา พี่โอชาพี่โอชาพี่หน่อยพี่โอชา
กูว่ากูเสียตังค์แน่เลย
พี่โอชานี่หน่อยพี่
ทำตัวเป็นขอทาน
พี่ครับ
พี่โอชา
ว่าไง
อะไรเอาพี่บอลพี่ได้พี่แหละผมพี่ก้าพี่ทำตัวกุ้ยพอแล้วพี่ผมไม่เอาแล้วพี่โอ้ พี่โอชาพี่
ขอทานเดี๋ยวไอ้จุก
ครับน้อง
ผมพูดจริงๆนะพี่ผมพูดจากใจเลยนะพี่อันนี้ผมแบบ
ว่า
ผมเห็นพี่เนี่ยบิณฑบาตตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยตอนนี้
ฮะ
มาล้อหลอกมึงโอชา
พี่พอจะมีแบบ
มาล้อหลอก
ล้อหลอกใช่ป่ะ
ไม่มาล้อหลอก
ไม่พี่ไม่ได้ไม่พี่
อันนี้น้องล้อหลอกเพื่อ
ผมไม่ได้ล้อหลอกพี่ผมแค่อยากได้แบบ
พี่ถามมึงล้อหลอกหรือล้อเล่น
ไม่พี่ผมล้อเล่นพี่ผมแค่อยากได้
โอเค
มาล้อเล่น
ถ้าล้อเล่นโอเค
ไอ้โอชาให้มันร้องเพลงก่อนให้มันร้องเพลงตู่ก่อน
ผมอยาก ผมอยากได้เศษก้นบาทก่อนครับพี่ผมพี่มีพอเศษก้นบาทแบ่งผมไหมได้พี่
ก็คือก่อนจะได้มันก็ต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนโอชาบอกกันไป
นั้นพี่โอนผมก่อน
ร้องเพลงลุงตู่ให้พี่ฟังเร็ว
ไม่ผมร้องได้แต่ว่าพี่โอนให้ผมก่อนเพราะว่าไอ้กุ้ยบอล
เดี๋ยวรอก่อน
มันนี่ผมแล้วนะไม่เอาไม่เอา
ก่อน
ไม่เอาโอนก่อน
เอามึงเหลี่ยมเหรอ
ผมไม่เหลี่ยมพี่ผมไม่เหลี่ยมพี่
พี่ครับเจครับพี่ชายเจครับพี่
ผมไม่เหลี่ยมพี่
จะเอาเป็นเงินได้ไงมึงเป็นพระเขาห้ามถือเงิน
เออห้ามถือเงินนะพี่
เออ
คิด
มึงต้องให้เป็นอาหารไปเพื่อน
พี่
ให้เป็นอาหาร
พี่ให้ผมแบบพี่
เอาสรุปจะเอาไหมเงินอ่ะ
เอาพี่แต่ว่าพี่ผมร้องได้แต่ว่าพี่โอนให้ผมก่อนได้ไหมล่ะ
ไอ้เอาใจผมโอนให้มันก่อนดิมันไม่กล้าบิดหรอกถ้ามันบิด
เลข
685พี่685ที่นัดกัน100,000นะพี่บอลบอกผมอะตอนอยู่ที่เรเบลอะ
มาไม่นะ50,000นะ
นึกอะไรอะก็ไม่ใช่นะ
มันโอน20,000มันโอน20,000เองพี่บอลผมไม่
เอา
50,000
ไม่เอาไม่เอา
เอาพี่50,000ดิ
ไม่เอาไม่เอา
มึงเล่นอะไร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 
เลข685พี่
ที่รวยเนาะ
สี่กูให้ไปอีก20,000เป็น40,000มึงเอาไม่เอาถ้าไม่เอาเดี๋ยวกูจะได้กระทืบมึง
เอาครับพี่เอาครับ
มึงร้องมึงร้อง
วิโรจน์ก้าวไกลวิโรจน์ก้าวไกลเวียนเวียน
เอ้ย
เอาเอง
ลุงตู่นะ
ลุงตู่
โอเคพี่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 ไม่ใจผมเลือกอันนั้นไงใจผมเลือกอันนั้นไงพี่
ร้องดิร้องดิร้องดิ
ลุงเตอลุงเตออยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่รวมไทยต่างชาติเลือกลุงตู่เลือกลุงเตอมือตาเลือกลุงตู่เลือกลุงตู่เลือกลุงตู่มือตาร่วมรังไทยต่างชาติเลือกลุงตู่เลือกลุงตู่ตะตะตะ
จริงไม่ได้เลยเล่นอะไรร้องเล่นอะไรเล่นอะไรร้อง
685พี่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 
พี่เป็น
ขอบครับโอ้ขอบครับพี่ขอบครับพี่บอลขอบครับพี่
ไป
ผมครับ
ร้องแบบนี้เจริญอีกอ่ะกูว่า
ถ้าชอบลุงตู่แบบนี้ก็พี่ก็ยินดีด้วย
ครับพี่ลุงตู่อยู่พี่ลุงตู่อยู่ไหนพี่รู้ไหม
สมัยนี้ลุงตู่ต้องเป็นนายกนะครับ
พี่
เป็นต่อเป็นต่อเป็นต่ออยู่แล้วเป็นต่อ
พี่รู้ไหมลุงตู่อยู่ไหนพี่
สวไม่ถึงก้าวไกลสวไม่ถึงอยู่
ใช่ครับ
ลุงตู่
ลืม
ลุงตู่อยู่ไหนเลยพี่รู้ไหม
เขาบอกว่าหัวหน้าพรรคโดนนี่ด้วยโดนคดีอะไรด้วยอ่ะ
ใช่เหรอ
บอกโดนฟงโดนเขาไปยื่นตรงยื่นศาลอะไรกันอ่ะผมอ่านข่าวอ่ะ
เออก็คือไอตู้มันเอาอยู่แล้วไงตู้อ่ะเอาสุดอยู่แล้วไม่ได้หมาย
ตู้ ATR แหละ
ไม่ได้หมายอันนี้หมายถึงตู้ ATM ตู้ ATM
ลุงตู่อยู่ไหนพี่
ลุงตู่อยู่ไหนเฮียอะไร
ลุงตู่อยู่ที่5พี่ลุงตู่อยู่ที่5พี่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวฟังนะ
ไม่เดี๋ยวเขาก็เด้งมาที่หนึ่งแล้ว
ฟังไม่สำคัญว่าอยู่ที่ไหน
โอ้โหพี่เขาโกงอ่ะพี่
เอาง่ายเอาง่ายรู้มือแค่นั้นแหละเดี๋ยวรู้มืออยู่
โอ้โหพี่ขอโทษครับพี่พี่เขา
เปิดเพลงให้ตรงนี้ฟังก่อน
คำนำตัวสวแล้วก็
ฟังเพลงเปล่าครับฟังเพลงหรือเปล่าครับ
เพลงอะไรฮะ
อันนี้ Jackeyy น้อง
ไอ้เพื่อนกูไปไหนวะเอาเพื่อนกูไปไหนเนี่ยมันไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยนั่นอ่ะ ไอสัตว์มันละสายตากูไปแป๊บเดียวเองหายไปแล้ว
GMM มึงมาเลย
GMM เลยนะไอ้สัตว์
มี
เอาเหรอ เอาแล้วกูเปิดไปตั้งหลายรอบกูว่าแล้วทำไม stream กูดูย้อนหลังไม่ได้ที่มันหายไปนี่เอง หายแล้วไอ้สัตว์
Jackeyy ไปดิมา Jackeyy ไปดิ
อ๋อเฮียเขาเรียก Jackeyy เอ้ยผม เอ้ยติดต่อจูโฮให้หน่อยแป๊บนึง
เออเนี่ยจูโฮมีเงินกู้ด้วยนี่หว่าด้วยนี่
ได้ครับ
ไม่ขุดลื่นขุดเนื้อเอาเลย เห็นมันโง่ดีนี่จูโฮอ่ะ เฮ้ยโอชาหรือเราจะไปกู้เงินไอ้โง่จูโฮและบิดดีว่าไม่มีใครคุ้มกะลาหัวมันเลยนะเว้ย
เออว่ะพี่
นะ
มันก็ได้นะ แต่เขาอื้มแล้วนะ
บอกมันปล่อยกู้อ่ะ เขาอื้มแล้วเขามีอะไรมึงดูสภาพดิเนี่ยอ่ะมึงดูแต่ละคนดิเนี่ยอ่ะอย่างเนี้ยมึงกลัวไหม เออ
พี่
เดี๋ยวพี่ให้โอกาสสักเดือนหน้าแล้วพี่เดือนหน้าสักเดือนหน้าเดือนนึง
ไม่มีอยู่แล้วไม่มีอยู่แล้วเดี๋ยวก็โดนกดแล้ว
ไม่มีอยู่แล้วไม่มี
ไม่
ไม่มีพวกกูอยู่ในที่นี้อยู่แล้ว
ไอบอลมึงก็บอกไปดิก็ถ้าเดือนหน้าเขามีของเดี๋ยวเราจะไป
เรื่องลุงตู่เรื่องลุงตู่
เดี๋ยว
จะพักร้อน
แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่
ไม่ผมจะไปเที่ยวญี่ปุ่นพอดีเลยว่ะน่าจะไม่ได้เข้าเกมมา
จัด meeting ที่ญี่ปุ่น5 เดือนไอบอล
เดี๋ยวก็ไปทีเดี๋ยววันนั้นอาจจะเขาอาจจะลืมไปแล้วก็ได้
ประมาณ 3-4 แผลไอ้จุก
อะไรนะ
มันไม่มีอยู่แล้วก็เดี๋ยวก็คือไม่ได้ขึ้นมาอยู่แล้วอ่ะก็คือเดี๋ยวกดลงเรื่อยๆอ่ะแค่นั้นเนี่ย
ครับพี่ครับพี่ผมครับพี่ขอบคุณที่มีความกรุณาให้ผมนะพี่บอล
อย่าลืมการนะลุงตู่เบอร์อะไรพูดอีกรอบเดี๋ยวให้20,000
22 22พี่22 22พี่
22 22เลขอะไรครับ22เลขอะไร
เลข32ครับเลข32ครับพี่เลข32
โอ้ย
เอาไปเลยน้องพูด
เบอร์22แต่ใจอยู่32
ไม่ได้เท่าไหร่
20,000
ไอ้เหี้ยบอลโดนนะไอ้เหี้ยเนี่ย
มันเป็นภารกิจลับมึงรู้ไม่ได้หรอกกูไปทำมากูไม่บอกทำอะไรมา
มึงลองไล่เวทใส่มันนี้หน่อย
ตังค์ปะล่ะตอนนี้มีตังค์ปะล่ะ
แพงเหมือนกันนะพี่
มึงไล่เวทใส่มันดิ
ไอ้เวทอะไรสัตว์
อะไรนะมึงมาแล้วมึงมาแล้วเนี่ยมึงอะไรนะ
นะเดี๋ยวให้ตังค์
อะไรนะ
หมดแล้วใช่ไหม
โชว์เวทก่อนโชว์เวทก่อน
เมื่อกี้
มึงจะมีตังค์ให้กูสักเท่าไหร่มึงจะให้กูโชว์เวทมึงจะมีตังค์ให้กูสักเท่าไหร่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอาตังค์เท่าไหร่เอาเท่าไหร่
นี่ถ้า
จะกินข้าวยังไม่กินแล้วผมกำลังไปหุงข้าวกินกับข้าวต้มเงี้ย
เพื่อนยา
ไปกันเราดูไปกันเราดู
ตังค์มาก่อนดิ976
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่เวทเท่าไหร่เวทเท่าไหร่
20,000 20,000ไม่ละ20,000
เป่าเลยนะเป่าอะไรเป่าอะไร
976 976
ขอแบบสั่งเวท50,000ได้ไหมแบบมีโปรโมชั่นอะไร
มันจะมีเวทที่ใส่ให้อีกคนนึงเต้นอยู่อะก๊อต
ใช่เหรอวะ
อะไรนะ
เป่าอะไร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 
พูดอะไรปะ
976 976
มึงพูดอะไรเมื่อกี้ โอเคแล้วไงเนี่ยมันยืนอยู่น่ะ
อย่าเรียกมาขอร้อง
แล้วมึงเป็นที่อะไรแล้วมึงเป็นที่อะไร
โดนแทงอย่า
แล้วมันแทงมึงเรื่องอะไรมันจำมึงได้ไง
อย่า
มึงทำที่อะไรมา มึงจำมึงได้ไหมล่ะ ผมข้าวกินข้าวต้มเหรอไม่ผมสั่งข้าวหมูกระเทียมมาตอนประมาณเย็นๆนี่แหละแล้วผมก็สั่ง แกงจืดแบบน่ากินจัดเลยมันมีสาหร่ายเต้าหู้เยอะบึ้มบั้มเลยผมก็เลยกิน เขาจะแทงมึงเรื่องอะไร
มันบอกว่าเราไปทำให้คนในแก๊งมันหลงรักเรา
เอ๊ะค่าตัวอะไรเนี่ยพี่
เราก็เลยโดนแทง
คนที่บอกว่า support มึงนะ
ใช่
อ้าวแล้วมึงไม่ชอบเขาไหม
แต่เราจะโดนอีบางบอลแทงไง
อ้าวแทงเรื่องอะไร
เราไม่อยากให้สองคนนั้นมีปัญหากันอ่ะ
นั่นกูบอกแล้วมึงเอาหมี่มาให้กู
ไม่ได้
เอาหมี่มาให้กูมันจะไม่มีปัญหากัน
เฮ้ยจริงเปล่า
นี่เขาจะได้ไม่มีปัญหากับกูไง
ไม่เอาไม่ได้
จะไปรู้ธุรกิจก็มี
กูขอยืมใส่ไม่ได้อะไรเงี้ยมึงงกอะไรวะ
ไม่ได้มันคือของที่เขาให้เราไงเพื่อน
กูยืมใส่หน่อย เออมันอะไร มันงกอะไรแค่
ทักไง
อะไร
อิ่มอ่ะ
แล้วเขาอยู่ไหมแล้วเขาอยู่ไหม ตอนนี้เขาอยู่ไหม
อยู่
อยู่เอาแล้วมึงไม่ไปอยู่เขาอะ
ไม่ได้เดี๋ยวบางบอลเห็นมันจะแทงกัน
อ้าวแทงมึงเรื่องอะไรอะ
ก็มันคือกฎแก๊งเขามาเฟียห้ามไปยุ่งกับห้ามมีใจให้
ก็เฮียอะไรตัดกูเห็นแม่งนั่งรับผู้หญิงบึ้มบั้มเลยตัดในวันนี้อ่ะ กูเห็นมันไปรับมึงกี่คนต่อกี่คนในเฮีย
ไม่คือเขานี่ไงเขาแบบใหญ่โตในแก๊งไง
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วเขา
แล้วมึงได้คุยกับสาวเขาไหม
ไม่รู้เบอร์เขาอ่ะ
เอ้าแล้วเขากล้าให้ของมาได้ไงแล้วเขาติดต่อมึงไง
ก็ชอบมาซื้อกาแฟที่ร้านแล้วก็ให้แฟชั่นเรื่อย
ขอเซ็นไว้ก่อนโอ้โหเซ็นได้ไงอ่ะ อ๋อมึงเปิดร้านกาแฟเขาจะตามหามึงแถวร้านกาแฟไหม
ๆใช่
เขารวยปะอันนี้พูดตรงๆเขารวยปะ
เขาซื้อกาแฟเราไป1,000 แก้ว
สัตว์รวยนี่หว่า เออเดี๋ยวรอบหน้ามึงเปิดร้านกาแฟแล้วมึงเรียกเขามา
ห้ามบอกเขานะเว้ยเดี๋ยวบางบอลมันแทงเรา
ได้
ไอ้ยี่นี่ก็ใส่ไม่ขาย
ได้หลอดรถเลยน้อง
เออมึงเปิดดิมึงเปิดดิมึงเปิดดิกูเปิดดิ
เปิดร้านกาแฟดิ
เออเปิดกาแฟดิ
เปิดเลยเปิดเลยเดี๋ยวช่วยขายตอนนี้
เปิดไม่ได้พี่เปิดไม่ได้พี่
ทำไมเปิดไม่ได้
ผมจะโดนแทง
ใครแทง
ใครแทงมึงก็จำมึงไม่ได้จะจำมึงทำเหี้ย
จำได้มันจำได้
เอ้มึงฟังมึงเปิดแล้วมึงเปิดแล้วมึงก็เปิดกาแฟไว้ให้พวกกูแล้วมึงก็ไปที่อื่นเดี๋ยวกูเคลียร์เอง
หัวอย่างกับลานเวเลยเครื่องบินจะจำได้เนี่ย
มันจำได้ตอนที่อยู่โรงพยาบาลมันยังจำได้อยู่เลย
มันจำไม่ได้มันเปิดเลย
จำได้
มึงกลัวอะไรมึงวะ
มันจำได้ทั้งสองเสียงเลย นุ้ย
เฮ้ยเอารถมาไอ้สัตว์ขโมยรถ